สบายดีเด้อทุกคนเมเนสิมาแนะงนำงานรายวันหายพี่น้องได้ฮู้มคือเก่าเดิมมาพอกันนาก็พอยคือเก่าแต่มืมอนีีมีงานใหม่ๆเขามาทั้งสี่งานกันเลยเนาะที่หนาสนใจสำหรับใครที่สนใจที่อยากเหตุงานที่อยู่ในประเทศไทยเนาะมาฟังกันเลยว่ามีงานอย่างไหนเนาะ,ะงานที่หนึ่งี่เป็นงานแบบบ้านทั่วไปงเงินเดือนแมหนึ่งหมื่นสองพันบาทแต่ว่าข้อควรที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เนาะบนเหตุงานนี่แมนอยู่ส้นบุรีในบ้านมีกันอยู่ สองคนบ่บมีซัต์เลี่ยงลักษณะงานทำความสะอาดบ้านตั่วปสักผารีดผาอย่างน้อยข้อคน้นขีมีประสบการณ์มาแล้วหนึ่งปีเนาะสักผารีดผาได้เดอ้ออะไรงานที่สองอันนี้ก็เป็นงานแม่บ้านถั่วปอีกเงินเดือนแม่หนึ่งหนึ่งสองพันบาทบนเหตดงานมีแม่ยูงามบุงวานหาสิบสี่เนาะในบ้านมีกันสองคนบอกมีซัดเลี่ยงอันนี้ก็ข้อคน้นที่เคยมีประสบการณ์เป็นแม่บ้านมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีเดอ้อ และงานที่3อันนี้เป็นงานแม่บ้านออฟฟิศไปกับเนาะเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอนเหตุงานในแมนอยู่สุขาพิบ้านหาเนกยซซีสถานที่ทํางานนี่เป็นออฟฟิศเนาะเป็นงานไปกับข่าวงาน8ปดโมงสาเลิกงาน17บเจ็ดโมงสามสิบนฮีเดอและงานสุดท้ายอันนี้เป็นงานแม่บ้านออฟฟิศเนาะเงินเดือนแมนหนึ่งหมื่นสองพันบาทขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เนาะบอนเหตุงานในแมนอยู่มินบุรี ทีทำงานนี้เป็นออฟฟิศเนาะคือได้ที่าดาบในงานในสีงานในสามารถเขามาก่อไปสามารถกับทางเขยได้ทีจะรันสินรวงแปดสิบสองทับหนึ่งเด้อสำหรับวัน,นสิฝากงานไว้สำนีดเด้อไปละบา,บาย